สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วยามเย็นนะครับในมื้ออาหาร ตอนนี้มาก็ดูเครื่องที่จะเอาลงไปผัดนะครับ มีรากผักชีกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยป่น สำหรับตัวเนื้อสัตว์ก็จะใช้ซี่โครงหมูอันนี้เนื้อเนื้อเลยนะครับ หนึ่งกิโลกรัม แล้วเราก็ตั้งน้ำร้อนไว้เลยนะครับ หนึ่งลิตร ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาผัด เครื่องก็คือรากผักชีกับกระเทียมใส่น้ำมันลงไปเลยครับ สองช้อนโต๊ะอันนี้น้ำมันพืชเลยครับลงไปผัด ผัดเครื่องอย่าลืมนะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ นี่พอเครื่องหอมได้ที่ก็ใส่ซี่โครงลงไปผัดเลยครับ ในระหว่างนี้เราก็ ตั้งน้ำให้เดือดไว้เลยผัดไปให้หอมเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสลงไปในในกระทะผัดนี้เลยนะครับ ก็จะใส่ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะแล้วก็ ก็มี น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับจากนั้นก็จะใส่ ตัวซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาว อย่างละหนึ่งช้อนชา นะครับตามลำดับนี้ เหตุที่ที่ใส่ เครื่องปรุงรสลงไปในกระทะผัดเลยเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มความหอมแล้วก็ตัวรสชาติมันก็จะเข้าเนื้อกับตัวซี่โครง นะครับ ปรุงลงไปได้ เดี๋ยวพอครบแล้วก็ผัดให้พอเนี่ยซี่โครงหมูรสชาติมันเข้าเนื้อแล้วเราก็ เอาเทลงไปในหม้อต้มเลย ที่เราต้มน้ำเดือดเอาไว้ โอ้กลิ่นหอมครับ ทั้งกลิ่นเครื่องผัดก็คือรากผักชีกระเทียมแล้วก็เครื่องปรุงรสมันออกกลิ่นขึ้นมาหอมมาก นะครับอันนี้ใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำหรือน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ ใส่จะหอมกว่าน้ำตาลทรายใส่ลงไป นะครับอย่าลืมสนับสนุนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็ผัดไป ผัดหรือ เคี่ยวหรือคั่วไปนะครับ เนี่ยให้รสชาติที่เราตัวเครื่องปรุงรสมันเข้าไปในเนื้อซี่โครง ครับเดี๋ยวก็จะ เอามาตักลงไปอันนี้เติมน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับเพื่อให้น้ำตาลมันละลายจะได้ไม่ไหม้ติดกระทะแล้วเราก็ ผัดไปเรื่อยๆ เขี่ยลงไปแล้วให้น้ำตาลมันละลายเลยครับ หอมไหม คุณผู้ชมหอมไหมครับ ใส่เกลือหน่อยนะครับ แม่เขย่าไม่ยอมออก ไอเราก็กลัวนะครับเดี๋ยวมันจะหล่น หกออกมาทีเดียวเค็มเลยใส่เหตุที่ใส่เกลือนิดนึงนะครับมันช่วยเพิ่มรสชาติ เกลือกับน้ำตาลมันมาผสมกันแล้วเนี่ยมันช่วยดึงรสชาติของเครื่องปรุงรสนะแล้วก็โรยพริกไทยลงไปสักครึ่งช้อนชา นี่แหละครับตักลงไปในหม้อแล้วน้ำเดือดๆนะครับ แต่เนี้ยเราก็จะตุ๋นลงไป พอน้ำมันแห้งปิดฝาไว้นี่แหละครับคือคือการอบ ครับตั้งไปเลยจับเวลาไปเลยครับ ชั่วโมงครึ่งจากน้ำเดือดเนี่ยน้ำหนึ่งลิตรกับ ตัว ซี่โครงหมูหนึ่งกิโลก็พอดีง่วน น้ำก็จะเกือบแห้งเจิงๆนิดๆนะครับ ช้อนฟองมันมันออกเลยแล้วเดี๋ยวตัวนี้เราก็หรี่ไฟเลยครับสนับสนุนแล้วเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ตัก ฟองมันมันทิ้งไปแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะปิดฝาแล้วครับ แล้วก็จะหรี่ไฟกลางลงมาหาอ่อน นี่ครับ เร็วทันใจครับ ชั่วโมงครึ่งมาแล้วน้ำเริ่มง่วนเห็นไหมครับแห้งแล้วเดี๋ยวก็ เติมอีกนิดเดียวครับรสชาติ ใส่น้ำมันงาลงไปสักครึ่งช้อนชาจะไม่ได้กลิ่นน้ำมันงาหรอกครับมันจะผสมรสชาติกันแล้ว กลิ่นมันจะผสมกันไปกับเครื่องปรุงรสเนี่ย เรียกว่ากลิ่นน้ำมันงาไม่ขึ้นมา เพิ่มความหอมแล้วก็อร่อย ถ้าใส่เยอะมันก็จะได้กลิ่นน้ำมันงาหน่อยแต่นี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับสำหรับสูตรนี้ ครึ่งช้อนชาพอนี่แหละครับ เป็นอันได้ที่แล้วครับ เมนูนี้คือซี่โครงหมูอบนะครับ เป็นว่าอบรสเด็ดเลยแล้วอย่าลืมนะครับสนับสนุนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเตือน ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ก็ ต้องจบลงแค่นี้นะครับ ขอ ลาทุก